สวัสดีด้วยค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย ลุงพลพูดแล้วจะไปหาหมอปลาไหม เพราะอะไร ค่ะพี่น้องขา ก็เป็นเรื่องเป็นราวกัน เป็นดราม่ากันมานมนานเหมือนกันล่ะค่ะพี่น้องขา กรณีลุงพลกับหมอปลาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ว่าขัดใจกันไหม ว่าแตกหักกันจริงไหม ว่ามีปัญหากันจริงไหม แล้วจะเข้ากันได้ไหม แล้วจะไปกันต่อได้ไหม หรือไม่ก็บางคนก็จะบอกว่าต่างคนต่างหันหลัง ต่างคนต่างไม่ได้สน ไม่ได้แคร์ โนสน โนแคร์ ประมาณเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่วันนี้ค่ะพี่น้องขา วันนี้มาดามหน่อยได้ยินยูทูบเบอร์ถ่ายทอดสดลุงพล ทำการถ่ายทอดสดลุงพลพูดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาดามหน่อยได้ยินแล้ว ก็อยากจะหยิบยกมาเล่าต่อการเล่า เพราะว่าเป็นสิ่งที่อยากได้ยินอยากได้เห็นเป็นสิ่งที่ดีแหละค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าคิดว่าหลายคนคงจะอยากได้ยินคำนี้ อยากจะได้เห็นกลับมาคืนดีกันระหว่างหมอปลากับลุงพลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็อย่างเราดูคนกลางๆนี่เราก็ไม่อยากจะเข้าข้างใครออกข้างใครหรือว่าร้ายว่าทำให้ใครประมาณ แต่สิ่งที่เราอยากเห็นก็คืออยากให้ดีกันเหมือนตั้งแต่ต้นเป็นอย่างไรมา เราก็อยากมีแต่ต้น บางคนก็บอกว่าปล่อยเขาไปเถอะ ต่างคนต่างไปอะไร บางทีในใจค่ะพี่น้องขา มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น ในใจมันก็ไม่อยากจะให้เป็นแบบนั้น ในใจมันก็อยากจะให้กินแหนงแคลงใจกันอาจจะมี แต่เราเองก็ไม่อยากให้มีตรงนั้น ไม่อยากให้บาดหมางกันนานเกินไป หรือไม่กินเส้นกันเลยประมาณเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้คือสิ่งที่เราติดตามข่าวคราวมาก็ถือว่าหลายอาทิตย์ แต่คราวนี้มาดามหน่อยได้ยินลุงพลพูดออกทางยูทูบเบอร์ทางช่องที่อยู่บ้านลุงพลล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นช่องไหนมาดามหน่อยลืมแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามาดามหน่อยติดตามคนที่อยู่บ้านลุงพลติดตามตลอดฟังทุกคลิปล่ะค่ะ อาจจะไม่ครบ 100% แต่ก็มีการฟัง แต่วันนี้มาดามหน่อยได้ยินบอกว่าลุงพลพูด ลุงพลพูดออกทางคลิปนี้ว่าวันที่ประมาณวันที่ 27 นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ไอ้วันที่นี้ไม่ค่อยชัดค่ะพี่น้องค่ะ บอกว่าลุงพลพูดว่าจะไปบ้านหมอปลาไปร้องเพลง เหตุผลก็เพราะว่าถือว่าเป็นข่าวดีล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ที่ทุกคนอยากเห็น เหตุผลที่ลุงจะไปก็คือ ลุงพลบอกว่าหมอปลาหางานให้ไปร้องเพลงที่เพชรบุรีค่ะพี่น้องคะ อันนี้คือจากปากลุงพลชัดเจน แต่คราวนี้ค่ะพี่น้องขา มันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ลุงพลบอกว่าถ้าวันที่จะเดินทาง ถ้าวันที่จะไปเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องโควิด ไม่มีปัญหาเรื่องที่ก็จะปิดเรื่องโควิดอะไร ถ้าโควิดไม่มีปัญหาลุงพลไปแน่นอน นี่คือสิ่งที่ลุงพลพูด ได้ยินจากปากลุงพลพูด แต่วันที่ไม่แน่ใจน่าจะเป็น 27 ค่ะพี่น้องค่ะ วันที่ 27 หรือวันที่ 7 นี่แหละค่ะพี่น้อง เอาเป็นว่า 2 วันนี้แหละค่ะ ที่บอกว่าลุงพลรับปากว่าไปแน่นอน ก็คือหมอปลาหางานให้แล้วจะไปร้องเพลง ขณะเดียวกันก็คือ ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องโควิด ก็จะไม่ติดปัญหาเรื่องอื่น ไม่ติดปัญหาเรื่องอะไรเลย นอกจากโควิด เพราะว่าช่วงนี้เมืองไทยเราโควิดกำลังหนักระบาดหนักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วลุงป้าเองก็เป็นห่วงกันเหมือนกันเป็นห่วงเรื่องกรณีโควิดจะไปมาอะไรยังไงบางคนบางประเทศบางเมือง ไม่ใช่บางประเทศ บางจังหวัดก็มีการปิดเมืองปิดบ้านปิดเมืองกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะที่บอกว่าเป็นเชื้อโรคติดกันยาวนาน แล้วก็ รุนแรงขึ้นติดต่อขึ้นเรื่อยๆรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็เป็นผลล่ะค่ะพี่น้องคะลุงพลแกก็มองเห็นตรงนั้นด้วยเหมือนกันว่าโอเค ถ้าไม่ติดปัญหาเรื่องโควิด ก็คงจะเจอกันแน่นอนที่เพชรบุรีไปร้องเพลงที่หมอปลาทำให้นี่เป็นสิ่งที่ดีมาดามหน่อยมองว่าค่ะพี่น้องค่ะเราติดตามเราให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายแหละค่ะพี่น้องค่ะไม่ว่าจะเป็นหมอปลาน้ำฟ้าเอง ไม่ว่าจะเป็นลุงพลป้าแตนเอง อย่างที่บอกเราต่างคนต่างพ่อต่างแม่มาเจอกัน ตอนที่อย่างหมอปลาก็มาเจอลุงพลยังตอนที่ยังไม่โด่งไม่ดังเนาะค่ะพี่น้องเนาะขณะเดียวกันการโด่งการดังมันก็จะกลายเป็นว่าเรื่องมีเวลาให้กันและกันอาจจะไม่เหมือนเดิม มันก็จะเป็นไปได้ละค่ะพี่น้องคะเราก็ยอมรับตรงนั้น ถ้าคนดูข่าวที่ติดตามข่าวเป็นกลางๆเนี่ยก็จะให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายละค่ะพี่น้องคะการดราม่าที่เกิดขึ้นว่าแตกหักกันไหมไม่ลงรอยกันแล้วดังแล้วลืมคนให้ก็ เหมือนกับว่าเราไม่รู้ว่าโดนกดดันอะไรมากมายหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ภายในของเขาเราผู้ที่ดูอยู่ห่างๆเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในระหว่างสองครอบครัวนี้แหละค่ะพี่น้องคะแต่สิ่งที่เราอยากเห็นถ้าดราม่ามันออกมาเป็นแบบนี้ สิ่งที่เราอยากเห็นก็คืออยากให้มาเป็นคนเดิมตั้งแต่ต้นเป็นยังไงโอเคเข้าใจว่าลุงพลอาจจะเป็นคนที่โด่งดังขึ้นมาแล้ว การที่ทำนู่นทำนี่อาจจะไม่มีเวลามากพอเหมือนแต่ก่อน หรือการที่เป็นคนโด่งคนดังนี่อาจจะไม่มีเวลาที่ไปสวนเสเฮฮามากเกินไป ไม่ได้ติดตามกันและกันเกินไป มันก็เลยทำให้อาจจะมีดราม่าขึ้นตรงนั้นก็มีส่วนค่ะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้คนที่เรามองตรงกลางมาดามหน่อยเอง คนที่เป็นกลางๆมองตรงกลางๆนี่ก็ ยังไงก็ให้กำลังใจทั้งสองฝั่งสองฝ่าย แต่ก็อยากให้ดีกันล่ะค่ะพี่น้องคะอาจจะมีเวลาน้อยให้กันอาจจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ แต่ตรงนั้นมันก็ไม่น่าจะใช่ปัญหา เพราะว่าคิดว่าทั้งหมอปลาเองทั้งลุงพลเองในเจ้าตัวเขาเองก็คงจะเข้าใจล่ะค่ะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในส่วนที่การเหินห่างหรือการที่จะเหมือนกับว่าเรามีงานมีการอย่างลุงพลมีงานมีการมากขึ้นเยอะแยะมันก็จะกลายเป็นว่าไม่ได้ติดต่อกันไปตลอดมีเวลาเหมือนแต่เก่า เพราะว่าโปรเจกต์ของลุงพลที่ทำมันก็เยอะแยะมากมายก็เข้าใจ อย่างมาดามหน่อยเองฟังอยู่ห่างๆนี่มาดามหน่อยก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่อยากให้มีปัญหาเหมือนที่เขาดราม่ามาแตกหักกันไม่ลงรอยกันแล้วไม่ เผาผีกันแล้วอะไรทำนองนั้นเราก็ไม่อยากให้เจอตรงนั้นนะคะพี่น้องเนาะเพราะว่าหมอปลาเองก่อนมีปัญหาดราม่าตรงนั้นหมอปลาก็บอกว่าก็คืออยู่ห่างๆเหมือนกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราก็อาจจะไม่มีเวลาหรือเราก็ดูแลอยู่ห่างๆยังเป็นพี่น้องกันยังช่วยกันอยู่เหมือนเดิมนั่นคือสิ่งที่หมอปลาพูดตั้งแต่ต้นละค่ะพี่น้องคะคราวนี้กรณีที่ลุงพลจะไปงานคอนเสิร์ตงานที่บอกว่าไปร้องเพลงเนี่ยก็จะเป็นการกลบเกลื่อนดราม่าได้หรือเปล่าเราก็มาติดตามดูค่ะพี่น้องค่ะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนี่จะเกิดขึ้นไหมแต่ถ้าเป็นโควิดโอเค แล้วก็อัตโนมัติเข้าใจละค่ะแต่ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องโควิด หรือเมืองนั้นสามารถที่จะไปสวนเสเฮฮาได้ ก็รอดูว่าลุงพลรับปากแล้วว่าจะไป ถ้าไม่ติดเรื่องโควิด ก็คงจะเจอกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะโอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะพี่น้องคะเรามารอดูว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไง จะกลบดราม่าได้ไหมอยากให้เป็นเหมือนเดิมใจจริงมาดามหน่อยก็ขอให้เป็นเหมือนเดิมค่ะ อาจจะมีเวลาน้อยไม่มีเวลาเท่าไหร่ แต่ก็ขอให้เป็นเหมือนเดิม รักกันเหมือนเดิม เป็นสิ่งที่ดีให้กำลังใจทั้งสองท่าน สวัสดีค่ะ